วันนี้มาทำกล้วยบวชชีโอ้ <laughs> กล้วยบวชชี กล้วยบวชชี นะคะ สูตรแม่แอดมินเองนะคะ ท่านใดที่สงสัยวันนั้นนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมทำแล้วมันเละอะแม่ ทำแล้วมันเละแล้วก็เอ๊ะทำไมมันดำนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะมาเผยสูตรเคล็ดลับนะคะทำกล้วยบวชชียังไงให้อร่อย
อันนี้สวยไหมคะนี่สวยไหม
อันนี้สวยสวยมาก สีเหลืองเอ้ยห่วยเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ คุณแม่
เราก็
ทำไงบ้างคะ
เอาน้ำหางกะทิต้ม
ค่ะ
ทีนี้ก็น้ำตาลลง
น้ำตาลลงค่ะ
น้ำตาลลงพอหม้อมันเดือด
ค่ะ
แล้วก็ปอกกล้วยปอกแล้วก็ตัดลงเลยตัดปอกปอกแล้วตัดลงเลยไม่ได้ค้างนะคะ
ไม่ อ๋อโอเคปอกลงหม้อเลย
ปอกลูกหนึ่งแล้วก็ตัดลงปอกลูกหนึ่งแล้วก็ตัดลง
ค่ะ
ทีนี้พอตัดเสร็จทีนี้ เราก็ เวลามันเดือดมันก็เราก็เอาตรงนี้ออกช้อนตรงน้ำยางที่เป็นสียางออกมานี่แบบนี้นี่
ช้อนอ๋อช้อน อ๋อ ค่ะ เราช้อนฟองออกอ๋อ
นี่ฟองออกมาเห็นไหมยางกล้วยเลย
อื
มันจะเป็นยางกล้วยของฝาดมันนั่นแหละออกมานี่
นี่นะคะ อ๋อ
ที่แม่ตักออกมาจะเป็นอย่างนี้นี่เราทิ้งมาเลย
อืม ค่ะ
คนเขาทำเห็นมันจะเป็นแบบนี้เต็มไปหมดเลยที่เขาทำขายกัน
ค่ะอ๋อ ก็หลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะตักทำไมอย่างเงี้ยนะ
จ้า นี่เราช้อนออกมาทีนี้พอเราช้อนหมดเราก็
ค่ะ
เอาหัวกะทิมาลงเลยทีนี้
เราต้มนานไหมคะ ต้มนานไหม
ไม่นานค่ะแล้วก็กะว่ากล้วยมันสุก
กล้วยมันสุกเราจะดูยังไงเอ่ย
กะว่ากล้วยมันสุก ก็เราก็ดูว่า
มันเป็นใสๆเหลืองๆ
มันก็เป็นใสๆเหลืองๆเห็นไหม
อ๋อ กล้วยในการทำนี่คือต้องเอาแบบประมาณไหนคะคุณแม่สุกมาก
ประมาณ ไม่ห่ามก็ได้สุกมากถ้าสุกมากมันจะง่ายกว่านะเพราะว่าเราเนี่ยจะช้อนออกง่ายเพราะว่าไม่ได้ต้มนานเพราะว่ากล้วยถ้ามันสุกมากมันจะออกไวน้ำฝาดมันนั่น
อ๋อ เหรอคะ ค่ะ ค่ะ แต่มันจะเละไหม
ทีนี้ เละก็ไม่เละมากไม่เละนั่นเละมันจะไม่เละมาก
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
เราก็รีบช้อนออกทีนี้พอมันหมด กล้วยเละมันกล้วยสุกงอมมันจะออกดีกว่ากล้วยอันนี้นะเพราะว่านี่กว่าเราจะมาต้มให้ยางกล้วยมันออก
ค่ะ อืม อ๋อ ให้กะว่ายางกล้วยออกหมดแล้ว
จ้า
กล้วยสุกแล้ว
จ้านี่คือสุกอะค่ะนี่คือมันหมดแล้วนี่
เราก็ทำไงต่ออืมอืม อ
หมดืแล้วค่ะนี่แบบนี้นี่
ม ค่ะ ค่ะ
หมดแล้วเห็นไหมแม่ต้มนานแล้วนะนี่
แล้ว อืแล้วทำไงต่อทีนี้แม่
แม่ก็เอาหัวกะทิมาลง
เอาใส่เกลือด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
หยิบมือเนาะ
จ้ะ
โอเค
ไม่หยิบเราก็กะเอาละกะว่าเรา
ค่ะ เทลงไปเลย ทำกินเองค่ะ
ทำกินเอง
ค่ะ ทำกินเองอร่อยระดับชาววังเลยทีเดียวเชียว
ก็สูตรชาววังนี่แหละแม่เอามา
อื ม สุดยอด นี่นะคะ นี่เรา อันนี้เขาเรียกหัวกะทิใช่ไหมคะคุณแม่
จ้ะ
โอ้ หัวกะทิ
หัวกะทิ
อ๋อ โอ้โห หอมจังเลยค่ะท่านผู้ชม หอมมากๆเลยค่ะ
ที่ปิดแก๊ส
อ๋อ ปิดเลยเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อ ไม่ต้องแบบต้มหัวกะทิใช่ไหมคะ
ไม่ ได้ต้มเราก็ว่าอย่างนี้
อ๋อ